อ๋อลำนี้ไม่ใช่เหียตึงนะครับ
เอามาก็เห็นว่าเรือ
จีน <laughs> อ้าวนี่ แต่ก็พอน่าจะได้ค่ะ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ย มาชมบรรยากาศริมทะเลนะครับ เป็น ชายฝั่งพื้นบ้านเนาะที่หมู่บ้านของผมเองนะ มาฟังเสียงคลื่นเสียงลมช่วงเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็คลื่นลมเนี่ยถือว่า เงียบแล้วก็สงบดีมากๆเนาะนู่นฮะ ทะเลสุดขอบฟ้านู่นเลยนู่น เป็นทะเลที่จังหวัดตราดนะครับ ส่วนเหตุผลหลักๆเนี่ยที่มาวันนี้เนี่ยครับ ก็จะมาอาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ย มาดูการซื้อปลาจาก ชาวประมงโดยตรงเนาะชาวประมงแท้ๆที่เขาหาปลามาเพื่อจำหน่ายเลี้ยง ครอบครัวนะครับ พอดีผมนัดกับ เรือเฮียตึงไว้ก็ไม่ได้ซื้อมากมายหรอกครับ ซื้อไป ทำกับข้าวซื้อไปฝากแม่แค่นั้นเองฝากแม่ฝากยายเนาะก็เดี๋ยวดูว่า พอเรือเฮียตึงเขาเข้ามาเนี่ยจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ พอดีที่ ตั้งใจจะมาทำคลิปนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ โควิดกำลังระบาด รอบเขาเรียกรอบอะไรจะรอบใหม่หรือรอบที่2หรือรอบอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าติดกันเยอะแล้วนะครับในหลายๆจังหวัด ก็ <coughs> จังหวัดตราดบ้านผมเนี่ย ถามว่ามันกระทบไหม ยังไม่กระทบเรื่องโรคระบาดเพราะว่ายังเป็นจังหวัดสีเขียวอยู่เนาะยังไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่สิ่งที่กระทบก็คือ เศรษฐกิจครับมันเริ่มกระทบแล้วเพราะว่าหนึ่งจากที่ได้ยินข่าวได้ฟังข่าวกันครับว่า แถบสมุทรสาครเนี่ย อาหารทะเลเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆครับ ไอ้พวกธุรกิจ ที่เป็นพวก ของทะเลทั้งหลายโดยเฉพาะกุ้งเนาะผมก็เลยอยากทำว่า อยากพามาดูว่าการที่ชาวประมงเนี่ยเขา มาออกเรือมาหาปลาเนี่ย เขา จะได้กิโลละเท่าไหร่ของปลาแต่ละชนิดอย่างนี้นะครับความตั้งใจของผมแบบนี้นะเดี๋ยวรอเรือเข้าก่อนนะครับ แล้วจะได้ดูกันแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกปลาอะไรไป ซื้อไปกินเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามนะเดี๋ยวรอเรือก่อนครับ นู่นครับเรือเข้ามาแล้วฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า พี่ตึงหรือเหียตึงเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างนะครับกับการ ออกเรือไป วางอวนไปดักข่ายเมื่อคืนนี้ฮะ อ๋อลำนี้ไม่ใช่เหียตึงนะครับ
เข้ามาก็เห็นแล้วเรือนู่น
ค่ำนี้เป็นเรือไอ้ลำนี้เป็นเรือลุงพจน์นะ เป็นเรือของพ่อเพื่อนของผมเองนะครับนางพัดพ่อนางพัด ออกไปลอยอวนปลามาเหมือนกันนะครับ ก็เรือที่เราตั้งใจมาดูเนี่ย ต้องรออีกสักพักหนึ่งครับยังไม่เข้าเดี๋ยว พาไปดูเรือลุงพจน์ก่อนก็ได้ครับว่าลุง ได้ปลาอะไรบ้าง ลุงพจน์เข้ามาแล้วนู่นนู่นปลาติดอวนเต็มเลย ได้แต่พวกปลาโคกนะลุงพจน์นะ
ปลาโคก
ปลาโคกเห็ดโคนมีไหม
ไม่มีอ่ะ
มีเลยเหรอ
เดี๋ยวตัวเอสเลย โทษ
เดี๋ยวต้องอ๋อเอ็ดออกไปเหมือนกันนะ ก็เนี่ยครับวิถีชาวประมงพื้นบ้านแท้ๆเลยเนี่ย อันนี้เรียกว่าอวนลอยนะโอ้ติดเต็มเลยนี่ เต็มอวนเลย ปลาโคกอย่างนี้เขาหลับซื้อป่ะลุงพจน์
ก็ตื้อแต่ตื้อถูก
ซื้อเท่าไรโลเท่าไร
บ่จอยตื้อลง15 บาท
15 บาท
แต่ขายหน่อขายลง20
ถ้าวิ่งขายตามบ้านก็พอได้นะ
ได้
20 25 30ถึงไหมไม่ถึงนะก็20ไปแหละ
20
แต่เขารับซื้อแค่15 บาทนะ
15 บาทขายอีก
เนี่ย ตามตลาดนัดอาจจะได้เห็นราคากันประมาณ30 40เนาะแต่ว่า ชาวประมงก็ได้15 บาทเท่านี้ครับ <laughs> กับการออกไปลอยอวนนี่ที่ปลดมาแล้วก็มีนะครับ หลายๆปลาเลยนะ มีกุ้งด้วยมีปูปลากดเนาะแล้วก็ ไอตัวนี้นี่ น่าจะปลาจวดนะครับนี่
รถประจวด
ปลาจวดมันจะคล้ายๆอีโปงนะแต่ว่าตัวมันจะเรียวยาวกว่าอีโปงตัวมันจะแป้น แล้วก็อันนี้ทีเด็ดครับ ไอ้ปลาลิ้นหมา
นี่มา
ทอดเด็ดมากๆครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยครับหลักๆเลย ปลาโคกปลาโคก นี่นะวิถีชาวประมงครับ นี่ได้เท่านี้แต่ว่าถ้ามันได้อย่างนี้เยอะๆนี่ถึงจะสุดๆนะลุงพจน์เนาะ นี่อะครับมันต้องอย่างนี้อ่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยมี
อย่างเงี้ยตัว
<laughs> แต่อย่างนี้สักครึ่งถังนี่ก็ชื่นใจแล้วนะ
200 บาท
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้อง เอาปลาขึ้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเรือเข้าไปเก็บข้างในนู่นอีกนะนู่น <laughs> วิถีชาวบ้านชาวประมงครับ ไปละ ก็เดี๋ยวรอเรือที่เราตั้งใจดีฝ่าเรือเฮียตึงครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับว่าลำนี้ใช่ไหม <laughs> พอดีผมก็ไม่ รู้จักเรือเหียตึงแล้วว่าเขาสีอะไรครับเดี๋ยวดูที่คนละกันกำลังเข้ามาแล้ว นั่นฮะ ใช่แล้วครับ <laughs> ลำนี้เองเดี๋ยวไปดูกันนะ อ่ะจอดเทียบท่าแล้วนะครับ <laughs> ลำนี้แหละครับที่เรามาดูกันนะนู่น อวนก็เป็นอวนวางปลาแบบ ปลาใหญ่อะนะตานี่ น่าจะ10เท่าไหร่เซนอะ15ได้ป่ะตึง
เออ มัน5 นิ้วอ่ะ
หานิ้วเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ <laughs> เจ้าของเรือบอกว่าไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งวันนี้ นู่นครับ ตรงนี้เป็นคลังนะ เอามา ปึ๊บโอ้โห ไม่น้อยไม่น้อย เฮ็ดตึงไม่น้อยโอ้โหนู่นอะไรจระเม็ดดำเหรอ
อืม
และไอ้ขาวๆมันเนี่ย
ขาวสองตัว
ขาวสองตัว
เนี่ยขาวนี่มีละ
จระเม็ดขาวสองตัวเนาะจระเม็ดดำเยอะอยู่แล้วนู่น โอ้ นี่ครับให้ดูชัดเจน <laughs> อ้าวนี่ถึงก็ขึ้นมาให้ดูหมดเลย โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย จระเม็ดดำเนี่ย ราคามันจะไม่แพงนะครับ จะสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะ จระเม็ดขาวครับอันนี้จระเม็ดขาว ตัวนี้นี่ถ้าได้ไซส์2 ขีดขึ้นไปนี่ เขารับซื้ออยู่ที่ โลเท่าไหร่นะตึง
2 ขีดกับ200 กว่า 3 ขีดเอออืม
200 กว่าเนาะ จระเม็ดขาวนะแล้วถ้าเกิด4
เออ
ขีดขึ้นไปปะ
4 ขีดก็400 กว่า
4 ขีดก็400 กว่าก็ราคาตามไซส์ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลา โรงแรมปลาภัตตาคารจีนนะที่ชอบใช้เนี่ยจะแพงแต่ว่า จระเม็ดดำเนี่ย ไซส์ขนาดนี้ก็โลประมาณ100 กว่านะ
เออ
120ป่ะ
เออ
เนี่ยครับอย่างนี้ถูกกว่าอย่างนี้แพง แล้วที่ได้เนี่ยวันนี้ทั้งหมดเนี่ยได้แต่ของถูกครับ <laughs> ได้แต่จระเม็ดดำล้วนๆเลยนะ แต่ก็พอน่าจะได้ค่า น้ำมูกน้ำมันค่าลงทุนลงแรงไปอยู่ฮะ โอ้ แล้วก็ได้พวก อันนี้ ปลาอินทรีโอ้ นี่ครับ สวยเลยนี่ แล้วก็ตัวเล็กก็มี แต่ว่า ตัวเล็กอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นๆเนี่ยเขาก็คงปล่อยครับคงไม่เอาหรอกเพราะว่าตัวน้อยเกินมันยังใหญ่ได้อีกเยอะเลย แต่ว่าพอมันติดอวนแล้วเนี่ยมันก็ตายแล้วเนาะก็ต้องเอามาทำกับข้าวก็ยังดีนะครับ โอ้ รวมๆแล้วก็10 โลถึงมั้ยเนี่ยเนาะ ถึงอยู่เปล่า
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงอ่ะ ก็ประมาณสัก 6-7 โลได้เนาะ
เออ
6-7 โลก็เอาหลักๆเนี่ยไออย่างไอตัวเนี้ย120เนาะ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะ 700-800 บาทได้เนาะเฮียตึงเนาะ
ได้
ก็พอได้หักค่าน้ำมันค่าแรงก็โอ้ยเกือบจะไม่คุ้มนะวันหนึ่ง700-800เนี่ยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกไปแป๊บๆอะออกไปทั้งคืนใช่ไหม แล้วก็เข้าเช้านี่ แต่ที่ผมจองไว้แล้วเนี่ยนี่ครับ <laughs> จองก่อนใครนะ อินทรีนี่ครับเอาไปให้แม่ทำปลาเค็มไว้กิน <laughs> เจเมมาเจเมมา คนบังคับคนเรือมาอีกทีนู่น <laughs> อันนี้ลูกจ้างใช่ไหมเนี่ย
จ้างลูกจ้าง
ลูกจ้างนะมาดูลูกจ้างนะวันนี้ นี่อันนี้เขาเรียกปลายาวๆเนี่ยคล้ายๆปลากระปี้เรียกปลาอีโต้เนาะ
เออโต
<laughs> หลายๆปลานะผมเองก็ไม่ค่อยรู้จัก สักเท่าไหร่นะครับนนใส่กระป๋อง เต็มนะครับวันนี้ <laughs> ก็พอได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่เนาะ
อืม
แล้วยิ่งช่วงนี้โควิดระบาดเนี่ยอาหารทะเลก็กระทบนะเจเมนะ
เออใช่
ก็เดี๋ยวเอาไปชั่งที่บ้านเจเมครับว่า น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ ราคาเท่าไหร่บ้างมาถึงบ้านเฮียตึงกับเจเมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งปลาซื้อกัน แต่ซื้อไปกินเฉยๆเดี๋ยวผมจะเอาจระเม็ดดำใหญ่ๆสัก2ตัวครับแล้วก็ปลาอินทรีเนาะ ก็เจเมบอกว่าปลาจระเม็ดดำเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ย โลละ150เนาะเจเมเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่เลือกเลยคือซื้อรวมเลยใช่ไหมแต่พอมาโควิดปุ๊บเนี่ย
เออ
เหลือ120ใช่ไหม
เออ120เอง
120แล้วเขายังเลือกไซส์อีกใช่ไหม
ใช่
ไอ้ไซส์ใหญ่เกินก็ไม่เอาต้องได้ไซส์ปลาจานปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอา เอายังไงสมเด็จดูเอา
เอาแนะเอาใหญ่แนะใหญ่ไหนเอานั่นเลยอ่ะ2ตัว
ของตัวนี่นี่ก็นี่เนาะ
นี่ ในเมื่อใหญ่ๆเขาไม่รับซื้อเราก็กินใหญ่ๆกันแล้วครับช่วยชาวประมงด้วย
เนื้อทั้งนั้น
ใหญ่ๆนี่ไม่รับอ่ะเพราะว่ามันใหญ่ไปบางทีปลาไม่ได้ไซส์ปลา ร้านอาหารเนี่ยเขาก็ขายยากนะครับก็ต้องเข้าใจ พ่อค้าแม่ค้าด้วย
2 กิโล 2
2ตัวโลฝ่านะครับ2 กิโล2อ่ะ
เออ 2 โล 2
ตัวนี้2ตัวนี้เอาละ <coughs> แล้วก็ อินทรี อินทรีไซส์สวยมาตัวหนึ่งครับแล้วก็เล็กๆก็คือง่ายๆถ้าเกิดเขา ได้ไอ้เล็กจิ๋วๆนั่นถ้ามันเป็นเขาคงปลดปล่อยอะครับแต่ว่าติดอวนแล้วมันตายไง และอย่างปลาไซส์ขนาดนี้
กิโลเป๊ะเลยสมเด็จ
ปลาไซส์ขนาดนี้เขาไม่รับซื้อแน่นอนนะเจเมเนาะ
ซื้อมันเล็กเกิน
ก็ได้เท่ากับทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็วิ่งขายตามบ้าน แถมเหรอ
เออแถมแถม
อ้าวนี่
แถม
ซื้อกับชาวประมงมันดีอย่างนี้ครับมีของแถม
ไปแกงซับ
โอ้ ช่วงนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วครับเนาะ
เออ
เศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องโลกอ่ะมันไม่กระทบครับแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันลามมาถึงแล้วครับจังหวัดตราดบ้านผมเนี่ย
ใช่ เรามันนั่นไปหมด
อีกอย่างคือเราต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางอ่ะก็ต้องทำใจนะ
อ่ะอันนี้เจ๊แถมให้อีกสองตัว
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องแถมแล้วมั้ง
ตัวเล็กนี่มันเล็กเกินเจ๊ไม่ขายอันนี้มันเล็กเกินไง
โอ้ย เดี๋ยว ไม่ได้กำไร
มันเล็ก
กะว่ามาซื้อเฉยๆไม่ต้องแถมหรอก
มัน มันเล็กเกินมันไม่ได้นั่นเนาะ
อ๋ อถ้าไซส์เล็กเกินอย่างนั้นก็
อย่างนี้เจ๊ถามเขาว่าเจ๊เอาไว้กินเอง
อ๋อก็คือเขาก็ต้องเลือกไซส์ปลาจานจริงๆเลยก็ถึงจะซื้อ120ใช่ไหม
อย่างนี้เจ๊ไม่ได้ขายอะเจ๊เอาไว้กินเอง
จากเมื่อก่อน
ถ้าวิ่งขายก็ไม่ได้ขายเหมือนกัน
ใช่จากเมื่อก่อน150รวมอะนะ
เออ
โอ้โหดูครับราคาลงเยอะเลยนี่
สองตัว
ใครอยู่ไม่ไกลเนี่ยอยากซื้อปลาสดๆจากเรือครับ รับให้เลยติดต่อมาทางช่างณเดชน์เดี๋ยวจะพามาลงทะเลมาซื้อด้วยกันเลยนะ
เดี๋ยวนี่ดองไว้ก่อนแล้วเผื่อว่าคืนนี้มีผสม
เดี๋ยวช่างณเดชน์จะพามาซื้อนะครับส่วนต่างจังหวัดอย่าให้ส่งนะครับ <laughs> มันลำบาก <laughs> มันส่งไม่ได้แน่นอนมันอยู่บ้านนอกครับกว่าจะเข้าไปในเมืองกว่าจะแพ็คกล่องในปลาไม่สดแล้วครับ เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวได้แถวเนี่ยหมู่บ้านสะพานหินตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยหมู่บ้านผมเองนะครับ อยากได้ปลาสดๆจากเรือเนี่ยแวะมาเที่ยวกันเช้าๆเนี่ยเดี๋ยวพา ไปจุดที่ชาวประมงเขา ขึ้นเรือขึ้นปลานะครับแล้วก็จะได้ซื้อกันสดๆอ่ะแล้วก็ราคาอย่างที่บอกครับ ไม่แพง ของผมก็มาสรุปนะจากที่ ปลาจระเม็ดดำเนี่ย2ตัวที่ผมเลือกนะครับ มันไซส์เขาไม่รับอะเกินกิโลเนี่ยเนาะ
เออ
แต่ว่าเรากินอยู่บ้านเราต้องไซส์ใหญ่ครับก็
เออ เออ
เจ๊เมย์เขาขายราคานี่แหละราคาที่เขารับซื้อนี่แหละ120ครับขายราคาแบบที่เขาได้เลยแล้วก็ปลาอินทรีเนี่ย
120
กิโลนึงเจ๊เมย์เขาเอา100แต่ว่า แถมมาปลาอะไรไม่รู้ครับเต็มถุงไม่หมด เฉพาะของแถมนี่ก็น่าจะเป็นกิโลแล้วนะ <laughs> ก็รวมๆแล้ว364บาทครับ ก็เดี๋ยวจ่ายตังกันก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับให้ผมมาถ่ายให้ดูบ่อยๆก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจะได้เห็นปลาใหญ่ๆบางทีมันอาจจะมีปลาชนิดอื่นบ้างนะครับปลากุเลาปลาสละเนี่ยราคาก็ไม่แพงครับจะได้เห็นกันแล้วก็ ฝากติดตามด้วยเนาะแล้วคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ